ตัวอย่างการนำไปใช้นะครับ นะครับเนี่ยครับ C major เซเว่น ครับเนี่ยครับ F เนี่ยครับกับอันนี้ครับ drop two voicing ครับ สวัสดีครับ พบกับกีตาร์มหาสนุกกับนาย WAX Sujja นะครับ วันนี้ผมจะมาสอนเรื่อง Major เซเว่น Chord ทั่วทั้งคอนะครับ ซึ่งจริงแล้วผมแอบตั้งใจอยากจะสอนเนื้อหาคือ Drop two voicing นะครับ ที่เป็น Major เซเว่น Chord นะครับ Drop two voicing คืออะไรนะครับ ก่อนจะรู้เรามารู้จัก Major เซเว่น Chord กันก่อนดีกว่าครับ Major เซเว่น Chord คือคอร์ดสี่เสียงนะครับ ถ้าเป็นคีย์ C major นะครับ โน้ตโด เรมี ฟา ซอน ลา ที โด นะครับ เราเอาตัว หนึ่ง สาม ห้า มาสร้างก็จะได้เป็น major chord นะครับ ก็คือ C E G หรือว่า C major chord ทีนี้ Major เซเว่น chord เราเพิ่มตัว เจ็ด ไปนะครับ จะได้เป็น C E G B นะครับ รวมกันเป็นคอร์ด C major เซเว่น นะครับ ทีนี้ drop two voicing คืออะไรนะครับ ก่อนที่เราจะมาทำความรู้จัก drop two voicing เรามารู้จักที่เป็น close voicing ก่อนนะครับ voicing คืออะไรนะครับ voicing คือการเรียงตัวกันของโน้ตนะครับ ทีนี้เรามาดูกันที่ voicing ที่เป็น root voicing เลยเป็นแบบว่า common voicing เลยคือการเรียงตามสเกลดีกรีเลยคือ หนึ่ง สาม ห้า เจ็ด นะครับ คอร์ด C major เซเว่น ก็จะเป็นโน้ต C E G B แบบนี้ครับนะครับ ทีนี้เมื่อเราได้ voicing ที่เป็นแบบว่ารากฐานที่สุดแล้วนะครับ เราจะทำการนะครับเลื่อนไปนะครับจาก C E G B สาย สี่ สาม สอง หนึ่ง นะครับ เลื่อนมานะครับก็จะเป็น E จาก C มาเป็น E นะครับ จาก E มาเป็น G จาก G เป็น B จาก B เป็น C มันก็จะเป็นอย่างนี้ครับนะครับ เพื่อนๆจะเริ่มรู้สึกว่าเอ้ยมันมันไม่ปกติแล้วนะสำหรับนักกีตาร์แจ๊สหรือว่าคนที่เล่นดนตรีแนวทดลองนะครับ คอร์ดแบบนี้อาจจะ work นะครับเอาลองเข้าไปอีกนะครับ จาก G E นะครับเป็น G นะครับ G เป็น B ลองดูนะครับนะครับโอ้โห เห็นไหมครับว่ามันเริ่มเป็นไปไม่ได้แล้วนะครับ ถ้าเกิดเราจะเล่นอะไรอย่างนี้ในเพลงต่างๆ ถ้าเราจะเอาไปเล่นในเพลงไม่มีทางที่จะจับทันนะครับ จับยากมาก มันเลยทำให้เกิดการ drop two voicing ขึ้นนะครับเพื่อนๆ drop two voicing คืออะไรครับ คือการที่เรา drop ตัวที่สองนะครับ จากเสียงสูงนะครับ อย่างกรณีนี้นะครับ อ่าเป็น อันนี้เป็นรูปรูปแต่ว่าตามทฤษฎีเลยนะครับผมเรา drop ตัวที่สองนะครับซึ่งในที่นี้คือตัว G นะครับ drop ต่ำลงมาหนึ่ง octave นะครับเป็นตัว G นี้ครับ นะครับและยกอันนี้ออกดังนั้นมันจะเหลือโน้ต G C E แล้วก็ B นะครับซึ่งยังจับไม่ได้อยู่เราเอามาเรียงตัวใหม่จะเป็นอย่างนี้ครับเป็น นะครับ drop two นี้มีการใช้ในหมู่นักเปียโนด้วยนะครับทีนี้รูปนี้ครับ G C E B นะครับก็คืออันนี้ครับ นะครับอันนี้คือที่มาของ drop two voicing ครับดังนั้นถ้าเพื่อนๆเอาจากตรงนี้นะครับ G C E B นะครับแล้วก็ไปหาต่อจาก G ไป B นะครับจาก C ไป E นะครับจาก E ไป G แล้วจาก B ไป C นะครับเรื่อยๆนะครับเราก็จะสามารถสร้างฟอร์มได้ทั้งหมดนะครับสี่ inversion นะครับเพราะว่ามีสี่ตัวโน้ตนะครับดังนั้นเราไม่ต้องทำการพิสูจน์สูตรแล้วนะครับเราจำสูตรในการไปเล่นเลยนะครับเราจะแบ่งเป็นกลุ่มสายดังนี้ครับเพื่อนๆก็คือสายสี่ถึงสายหนึ่งนะครับสายห้าถึงสายสองและสายหกถึงสายสามนะครับเรามาดูกันที่กลุ่มสายแรกกันนะครับกลุ่มสายแรกนะครับก็คือสี่สายล่างครับสายหนึ่ง สอง สาม สี่นะครับเราจะเอาตัวสายสี่นะครับเป็น main นะครับดังนั้นในคอร์ด C major เซเว่นนะครับมันจะเริ่มที่โน้ต E G B C นะครับสี่โน้ตนะครับแล้วพอเกินเฟสสิบสองไปก็จะเหมือนเดิมนะครับเรามาดู voicing แรกกันนะครับที่เป็น drop two voicing คืออันนี้ครับเพื่อนๆ นี่โอ้โหเกาเฉยๆก็หล่อแล้วนะครับโน้ตประกอบด้วยนะครับจากสายสี่ลงไปสายหนึ่งนะครับ E นะครับช่องสองนะครับ B สายสามช่องสี่นะครับ C นะครับสายหนึ่งสายสองช่องหนึ่งขออภัยนะครับแล้วก็ G นะครับสายหนึ่งช่องที่สามนะครับถ้าเราจะจำเป็นสูตรจะจำเป็นนะครับสาม เจ็ด root แล้วก็ fifth นะครับอันนี้คือ voicing แรกนะครับมีตัวสามนะครับเป็นตัวต่ำสุดนะครับ voicing ที่สองครับเริ่มที่ตัว G นะครับคืออันนี้ครับ นี่ครับคือ voicing ที่เราได้จากการพิสูจน์สูตรในการหา drop two voicing นะครับในตอนต้นนะครับจะประกอบด้วยนะครับ G C E B นะครับจากสายสี่มาสายหนึ่งนะครับเป็นตัวห้านะครับสูตรนะครับเป็นตัวห้า root สาม เจ็ดนะครับห้า root สาม เจ็ดนะครับ voicing ต่อไปนะครับเป็นอันนี้ครับเพื่อนๆนะครับอ่าเพื่อนๆอาจจะงงไม่เคยจับหลายคนเคยจับอันนี้ไหมครับ C major เซเว่น แบบนี้นะครับจริงๆแล้วนะครับสายหกเป็น E เหมือนสายหนึ่งดังนั้นถ้าเราย้ายสายหกมาจับสายหนึ่งนะครับนี้ก็จะเป็นอย่างนี้ครับ เป็นโน้ต B E G C นะครับตามฟังก์ชันตามสูตรก็จะเป็นนะครับเจ็ด สาม ห้า หนึ่งครับ นะครับและ voicing สุดท้ายของกลุ่มสายแรกนะครับคืออันนี้ครับ นะครับ C G B E นะครับ root ห้า เจ็ด สาม นะครับและหลังจากนี้เกินเฟสสิบสองไปก็จะเป็นเหมือนตอนแรกครับเป็น นะครับเป็นอันนี้ นะครับแล้วก็อันนี้จับไม่ได้แหละนะครับจับยากแล้วนะครับแล้วก็ชีวิตจริงคงไม่ได้ใช้เรามาดูกลุ่มสายที่สองนะครับก็คือสายห้าถึงสายสองนะครับ มันจะประกอบด้วยจะดูสายห้านะครับที่เป็น root เป็นตัวเจ็ดนะครับ B C E G นะครับ voicing แรกเลยครับเป็นอันนี้ครับ นะครับเป็นตัว B นะครับสายห้าช่องสองนะครับ E สายสี่ช่องสองนะครับ G สายสามเปิดนะครับแล้วก็ C นะครับสายสองช่องหนึ่งนะครับ สูตรของมันก็คือเจ็ด สาม ห้า หนึ่งนะครับ มันเหมือนนี้เลยครับเพื่อนๆแต่ว่าเป็นคนละ octave นะครับมาดู voicing ที่สองครับคืออันนี้ครับนี่ หลายๆคนคงเคยจับกันแล้วนี่โอ้โหง่ายนี่นานะครับเนี่ย C major เซเว่นอันนี้เลยครับ C G B E นะครับ root ห้า เจ็ด สาม นะครับ นะครับเสียงมันเหมือนอันไหนครับเพื่อนๆมันเหมือนอันนี้ครับ นะครับเพียงแต่ว่าเป็น octave ที่ต่ำกว่าครับ นี่ครับเพื่อนๆเห็นไหมครับว่าจริงๆแล้วโน้ตมันเหมือนกันนะครับทุกกลุ่มสายนะครับ ต่อไปครับ อันที่สามนะครับ root เป็นตัว E ครับ นี่ครับเป็น voicing นี้เลยครับ โอ้เสียงเพราะนะครับนี่ครับเป็น E นะครับสายห้าช่องเจ็ดนะครับ B สายสี่ช่องเก้านะครับ C สายสามช่องห้านะครับแล้วก็ G นะครับสายสองช่องแปดนะครับถ้าเป็นสูตรนะครับตามดีกรีของมันก็คือสาม เจ็ด root ห้านะครับ ซึ่งมันจะเหมือนกับอันนี้นะครับเพื่อนๆ นี่ครับผมนะครับโน้ตเหมือนกันนะครับมาดูต่อไปนะครับ voicing สุดท้ายของกลุ่มสายนี้นะครับจะเป็นอันนี้ครับ เริ่มที่ตัว G นะครับสายห้านะครับ นะครับ G C E B นะครับถ้าเป็นช่องก็เป็นช่องสิบช่องสิบช่องเก้าแล้วก็ช่องสิบสองครับ ถ้าเป็นฟังก์ชันนะครับก็เป็นห้า root สาม เจ็ดนะครับ ซึ่งอันนี้เราได้จากการพิสูจน์สูตรในการหา drop two voicing แล้วมันคือเสียงเดียวกับอันนี้เลยครับเพื่อนๆ นะครับ ทีนี้พอเกินเฟสสิบสองไปก็จะเป็นอันนี้ครับ นะครับ ซึ่งเหมือนกับตอนเริ่มนี้แต่ว่าเราติดสายเปล่าสายสามนะครับ เป็นอันนี้ครับ พอเข้าไปอีกก็เป็นอันนี้ครับที่เราเคยจับ นะครับ จริงๆ อันนี้จับได้อีกนะครับ ยากหน่อยนะครับ เราไปเล่นสายล่างๆดีกว่านะครับ แต่ว่าเราจับเพื่อให้เราเกิดความเข้าใจนะครับ มาดูกลุ่มสายสุดท้ายนะครับ ก็คือสายหกลงมาสายสี่นะครับ จะประกอบด้วยเบสที่เป็นตัว E แต่นี้เราจับไม่ได้นะครับ ลึกไปนะครับ G นะครับ B C E นะครับ เรามาดูอันแรกนะครับ เริ่มที่ตัว G นะครับ เป็นอย่างนี้ครับ นะครับ อันนี้คือ C major เซเว่น นะครับ เป็น G C E B นะครับ ช่อง สาม สาม สอง สี่ นะครับ สายหกลงมาสายสี่ตามลำดับนะครับ ถ้าเป็นฟังก์ชันก็จะเป็น ห้า root สาม เจ็ด ครับ นะครับ ซึ่งมันก็คืออันนี้ครับ นะครับ เพียงแต่ว่าเป็น octave ต่ำกว่านะครับ ต่อไปนะครับ ตัวเจ็ดนะครับ เริ่มที่ตัวเจ็ดจะเป็นอันนี้ครับ นะครับ เป็น B E G C นะครับ ถ้าเป็นช่องนะครับ จากสายหกลงมาสายสี่ก็จะเป็น เจ็ด เจ็ด ห้า ห้า ครับ ถ้าเป็นฟังก์ชันก็จะเป็น เจ็ด สาม ห้า แล้วก็ root ครับ มันคืออันนี้ครับ มันคืออันนี้ครับ นะครับ แต่เป็นตรงนี้ครับ นะครับ voicing ต่อไปนะครับ ตัว C นะครับ เป็นตัวต่ำสุดนะครับ จะเป็นอันนี้ครับ นะครับ เป็น C G B E นะครับ เป็น root fifth seven third นะครับ ถ้าเป็นช่องจากสายหกมาสายสี่ก็จะเป็น แปด สิบ เก้า เก้า นะครับ นี่ครับ นะครับ โอ้โห นิ้วดูเหมือน โอ้โห ล้ำลึกจริงๆ คือนี้ครับ เสียงเหมือนกันเลยนะครับ เพื่อนๆ นะครับ จับอย่างนี้ดูเท่เหลือเกินนะครับ ต่อไปนะครับ อันสุดท้ายนะครับ คือเริ่มที่ตัว third นะครับ เสียงเหมือนกันนะครับ เริ่มที่ตัวจะเป็นอันนี้ครับ นะครับ เสียงเหมือนอันนี้เลยครับ นะครับ เสียงเหมือนตรงนี้เลยครับ นะครับ นี่ครับ จับนี้ครับ นะครับ เป็น third seven root fifth นะครับ ถ้าเป็นช่องก็เป็น สิบสอง สิบสี่ สิบ สิบสอง นะครับ นี่ครับ แล้วพอเข้าไปข้างในก็เหมือนเดิมนะครับ เหมือนกับตอนที่ข้างนอกเลยครับ เป็น นะครับ แล้วก็ลองหาดูนะครับ ถ้าเกิดกีตาร์ยี่สิบสี่ fret ก็ลองจับให้ได้ดู ครบแล้วครับเพื่อนๆ กับ Drop two voicing นะครับ ที่เป็นคอร์ด Major เซเว่น ทั่วทั้งคอนะครับ ทีนี้เราจะฝึกยังไงให้เราสามารถจำและเรียกใช้ได้ทั่วทั้งคอนะครับ เราฝึกตาม Circle of Fifth หรือว่า Circle of Fourth นะครับ เพื่อนๆลองดูนะครับ ถ้าเราดูตามเข็มนาฬิกามันจะเป็นคู่ห้านะครับ ถ้าเราดูทวนเข็มนะครับจะเป็นคู่สี่นะครับสำหรับการฝึก Major เซเว่น Chord นะครับ Drop two Voicing ผมอยากให้ฝึกเป็นคู่สี่นะครับ คือดูทวนเข็มนาฬิกาไปนะครับ จาก C ไป F นะครับ F ไป B flat B flat ไป E flat นะครับ ตัวอย่างการนำไปใช้นะครับ เพื่อนๆสังเกตไหมครับว่าคอร์ด Major เซเว่น นะครับ มันจะอยู่ในคอร์ดที่หนึ่ง และก็คอร์ดที่สี่ของคีย์ Major นะครับ ตัวอย่างเช่นคีย์ C นะครับ จะเป็นคอร์ด C กับ F major นะครับ ทีนี้เพื่อนๆลองเล่นแค่สองคอร์ดนี้ vamp ปกติเราเล่นนะครับ คอร์ดหนึ่งและคอร์ดสี่ vamp แบบนี้นะครับ พบได้ในเพลงเยอะมากครับ เพลงก้อนหินละเมอตอน intro ก็ใช่ครับ เขาเป็นคอร์ดหนึ่งกับสี่นะครับ ทีนี้เราลอง vamp สองคอร์ดนะครับ เอาคีย์ C มาเป็นตัวอย่างในการฝึกก่อนนะครับ จริงๆเราต้องฝึกทุกคีย์ สิบสอง คีย์นะครับ และถ้าเราฝึกจับคอร์ดตาม Circle of Fourth นะครับ ไปนะครับ อย่างเช่นคอร์ด C นะครับ Major เซเว่น นะครับ นะครับ ต่อไปไป F นะครับ Circle of Fourth นะครับ เป็นครับ ต่อไปเป็น B flat นะครับ เป็นครับ ครับ เราฝึกอย่างนี้ไปจนครบ สิบสอง คอร์ดนะครับ แล้วก็ฝึกกลุ่มสายต่อไป แล้วก็ฝึกกลุ่มสายต่อไปนะครับ ก็จะช่วยให้เราเคยจับทุกคอร์ด Major เซเว่น ที่เป็น Drop two Voicing แล้วนะครับ สำหรับตัวอย่างการนำไปใช้นะครับ เราอาจจะสร้างไอเดียในคีย์ C นะครับ เป็นการ vamp สองคอร์ดนะครับ C กับ F นะครับ อาจจะเป็นนะครับ นี่คือคอร์ด C และคอร์ด F นะครับ มีตัวอย่างมากมายนะครับ ให้เพื่อนๆลองเล่นดูนะครับ ลองเล่นทุกๆคีย์นะครับ ทุกๆกลุ่มสายนะครับ และเพื่อนๆจะมีคลังห้องสมุดคอร์ด Major เซเว่น ของเพื่อนๆที่เป็น Drop two Voicing ไว้เรียกใช้งานได้นะครับ อย่างสะดวกรวดเร็วทันใจ แล้วก็ให้เสียงที่ไพเราะนะครับ แต่ละ Voicing นะครับ มันก็จะมีฟังก์ชันที่ดูดีต่างกัน อย่างอันนี้นะครับ อาจจะเหมาะสำหรับใส่เอฟเฟกต์ที่เป็น delay เป็น ambient หรือว่าแค่เกาลอยๆก็หล่อแล้วนะครับ อันนี้ครับ อาจจะเหมาะกับการจับคอร์ดฟังก์นะครับ นะครับ อันนี้ก็อาจจะเหมาะสำหรับ นะครับ อันนี้อาจจะเหมาะสำหรับเกา นะครับ เพื่อนๆลองฝึกใช้งานมันดูนะครับ สิ่งที่ผมสอนนี้นะครับ มันเป็นเรื่อง music นะครับ มันไม่ใช่เรื่องเทคนิคนะครับ ดังนั้นในการใช้งานนะครับ เพื่อนๆทุกคนขอให้นำเสนอความเป็นปัจเจก การใช้ความคิดสร้างสรรค์ที่จะสร้างไอเดียขึ้นมา เพื่อเลือกใช้งานในการสร้างดนตรีในแบบของตัวเองนะครับ วันนี้ลาไปก่อนนะครับ กับกีตาร์มหาสนุกนาย WAX Sujja นะครับ เดี๋ยวคราวหน้าเราจะมาต่อ Minor เซเว่น chord ที่เป็น Drop two Voicing กัน วันนี้สวัสดีครับ